คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะเกลก็มาพร้อมกับเกม Caishen Wins นะเกมแปะนอนนะของค่าย PG เกมในตำนานนะเกมนี้วันนี้พกทุนมา300กับอีก1บาทนะเพื่อนๆวันนี้เกลโอ๊กไปแตกเกมแมวมานะถอนไปแล้ว 7,000 เหลือเศษอยู่300มาใส่ต่อนะเกมแปะนอนเดี๋ยวมาดูกันซิว่าวันนี้ทุน300จะรอดหรือเปล่านะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ซื้อฟรีเกมก่อนนะเดี๋ยวมาลองดูลองหมุนให้ตันนะเพื่อนๆมาซื้อไม้2นะเบ็ดเอ้ย ซื้อไม้ร้อยเบ็ด2พูดโตด นี่นะเพื่อนๆนะพอเข้าฟรีเกมมันก็จะมีให้เราสุ่มหมุนฟรีนะตัวนี้ก็จะเพิ่มหมุนฟรีตัวนี้จะเพิ่มตัวคูณนะข้างล่างเพิ่มตัวคูณเดี๋ยวเกลจะเน้นตัวคูณนะจ๊ะมาเดี๋ยวเราลองไปลุ้นดู ต้องลงช่องเขียวเท่านั้นนะเพื่อนๆนะถ้าติดดำนี่คือไม่ได้ไปต่อนะอุ้ย อย่างวะ โอ้โห ซื้อฟรีเกมไม้แรกก็ขีดเลย มาขอลองอีกสักไม้ละกันอย่าไปยอง มารอบนี้เดี๋ยวเราเอาข้างบนก่อนนะเพื่อนๆต้องลงช่องเขียวเท่านั้นนะถ้าลงช่องนี้นะช่องดำนะ ขีดนะจ๊ะไม่ได้เล่นต่อนะมา ไป โอ้โหนิดเดียว อู้ไม่ได้เล่นเลยนะ เสียไปเลย200ตายมาเดี๋ยวลองปั่นเองดีกว่า เหลือ100เดียวนะเพื่อนหมดไป200เมื่อกี้มา เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะโอ้โหเสียดายน่าจะวัดเบ็ด10โอ้ยตายแต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้เราตามทุนคืนก่อนทุนเรา200เพื่อนๆว่าเก๋โอควรจะหมุนหรือเปล่าหรือว่าเล่นเลยเก๋โอว่าเล่นเลยดีกว่านะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะเพื่อนๆของฟรีนะมา ไม่สุ่มอะไรเพิ่มทั้งนั้นไปเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะเอ้า อย่างเข้าว่าเมื่อกี้หูไม่ได้มองนะมัวแต่โม้ โอ้โหเรียบร้อยช็อตเดียวเท่านั้น บอกเลยได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ 1,300 กับอีก14 บาทโอ้โหไหลช็อตเดียวนะเมื่อกี้ ตอนนี้ได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ที่เหลือ ต่อจากนี้คือกำไรล้วนๆนะ สุดท้าย 1,324 บาทนะโอเค very good ฟื้นคืนชีพได้ทุนคืนบวกกำไรนะ จากทุนแรกเรามา300นะเพื่อนๆตอนนี้บวกมา 1,400 นะฟรีเกมเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ มาเดี๋ยวไปกันต่อแต่ว่า วัดสุดไปที่ bet ยี่เลยละกันนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะปั่นหาฟรีเกมกันเอาเองเดี๋ยวจะไม่ซื้อฟรีเกมแล้วนะจ๊ะเอาแล้วก็อุ้ย scatter 5ตัวรอบนี้ฟรีเกม bet ยี่โอ้โหอยากจะหมุนตัวคูณเพิ่มจังเลยนะ แต่ไม่เอาดีกว่านะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยนะเพื่อนๆอย่าลืมสโลแกนของเรานะของฟรี ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบนี้ bet ยี่นะจ๊ะ อุ้ยประทัด เรียบร้อย เงินรางวัลเมกา768 บาทนะ เหลืออยู่7หมุนนะตอนนี้ ขอแบบสุดแถวรอบเดียวตัวแพงๆนะเพื่อนๆ อยากให้อาแปะมาตอนเข้าฟรีเกมจังเลย สุดท้าย โอ้โหสุดท้ายและท้ายสุด ได้มา960 บาทนะเพื่อนๆ ถือว่ายังจ่ายไม่หนักนะสำหรับเบ็ดยี่นะยังไม่ปังเท่าไหร่ โอ้วันนี้แปะนอนปั่นเข้าฟรีเกมไม่ยากนะ ใจจริงไอ้โอ๊กอยากสุ่มต่อนะเพื่อนแต่กลัวไม่รอดอู้ประทัดสุดแถว โอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ยปั่นเองข้างนอกก็ไหลดีอยู่เด้อหาว่าไปเด้อ โอ้ ไหลลา รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์มาอีก 1,400 กับอีก4 บาทไหลลาไหลลาไหลเลย bet 50เลยแล้วกันทุน 3,700 นะตอนนี้วัด bet 50เอ้า อาแปะอาแปะโอ้โหตอนอยู่ในฟรีเกมทำไมไม่มาแบบนี้วะ เรียบร้อยบอกเลย โอ้โหพอถ้ามาเกมมันไหลนะเพื่อนๆอย่าให้ได้ไหลบอกเลยเกมนี้ ไปเท่าไหร่จ้า รางวัลเมกา 2,297 บาทกับอีก50 สตางค์โอ้โหเพื่อนๆทุนแรกมา300กับอีก1 บาทนะตอนนี้บวกมา 6,000 แล้วนะมา ขอสักหมื่นนะ จะถึงหรือเปล่า ถ้าบวกเรื่อยๆนี่มีโอกาสถึงนะเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ยเห็นอะไรนั่นไหมฟรีเกม bet 50นะจ๊ะ โอ้โหเอาเรื่องว่ะ อาแปนอนของเรานะไม่สุ่มอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยอย่าลืมสโลแกนนะจ๊ะมาของฟรีนะได้เท่าไหร่ก็เอาดีกว่าไม่ได้เลยเด้อ ไปดูซิว่า bet 50จะปังหรือเปล่า สวยงาม เอแถวแรกเอแถวแรกอู้ขออะไรก็ได้อย่างนั้น โอ้โหชิงฉับกับโมงมาอีกประทัดมาหรือเปล่าโอ้โหไหลปลาต่อจังหวะนี้เอแถวสอง โอเค very good โอ้โหไหลเดียวเท่านั้นนะได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ย รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ 7,260 บาทนะ ไหลเดียวเท่านั้นบวกมา 7,000 กว่าเอาดีเอาดีแปะนอนนะเกมในตำนานของเราไหลนอกก็ดีเข้าฟรีก็จ่ายนะบอกเลย เสียงหาย สามหมุนสุดท้ายว่ายังไง เคแถวแรกมา สุดท้ายจ้ะสุดท้ายสุดท้ายหูสุดท้ายละท้ายสุดไม่แถมเลย ไหลช็อตเดียวเท่านั้นนะ โอเค very good แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้เงินรางวัลรวมมา 7,500 กับอีก 80 บาทไม่ขาดไม่เกินโอ้ยพอนะกับแปะนอนวันนี้นะทุนแรกเรามาแค่301 บาทนะเพื่อนๆตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 13,300 กับอีก 4 บาทบวกมา 13,000 นะถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะปั่นมาแป๊บเดียวโอ้โหไม่เสียดายเลยนะที่ซื้อฟรีเกมแล้วขิดนะโอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้เกลต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ